ครับทริปนี้ก็เป็นทริปเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับผมครับก่อนหน้านี้ก็
ดู อยู่
memory เกิดมีปัญหานะครับผม
ใช่
ไม่สามารถเอาคลิปออกมาได้นะครับ
นู่นไงขาวอยู่นู่น
ก็เป็นทริปที่ไปตกปลากับนาทีนะครับผม
นี่ถ้าติดเข้าตรงนี้ขาดหมด
ครับ ไปตีหนอนยางนะครับผมส่วนผมก็ตีไมโครจิกนะครับผม ครับวันนั้นเราก็ผลงานถือว่าได้พอใช้ได้นะครับพอสมควรเลยครับ
โดนอีกแล้วนะครับ
ครับเจอปลาฝูงด้วยนะครับผม
งานนะครับ ตอนนี้
เราใช้เหยื่อก็วันนั้น
ไมโครเริ่มแพ้หนอนแล้วนะครับ
ก็หนอนนะครับหนอนกับไมโครจิกนะครับผม สลับกันนะครับผม วันนั้นสู้นาทีไม่ได้นะครับนาทีตีหนอนกินดีมากนะครับผมทริปนี้ก็ถือว่ามันนะครับพอสมควรนะครับวันนี้ก็เอาคลิปออกมาได้แล้วก็ไปชมกันนะครับผมว่ามันแค่ไหนนะครับ
โดนคู่นะครับ เอาโดนแล้วโปรห่างแข็งเลย
ไม่ใช่หางแข็งนะ
ใช่ โอ้ยโดนแล้วนะครับโอ้ย มาฝั่งนี้ก่อนนี่เล่นฝั่งนี้
หินเหรอ
โอ้ย
จะเร่งได้ไหมเร่งขึ้น
โดนนะครับ ไมโคร
ช่วยพ่อหน่อยลูก พันตกหมึกแล้วลูก งัดไม่ได้แล้วลูก
โอ้ย
ปิดตาเลยนะ
ไมโคร
น่าจะเป็นตัวตะกี้ ไม่มีปลาอะไร ปิดตาเลยลูก
ปะดอ ไปแล้วนะครับไปแล้ว
ไปทางไหนวะเนี่ย
นู่นเข้าไปหาหินแล้ว
ชิบชิบชิบ
ไม่เป็นไรมันเข้ามาตรงนี้แล้ว มุดแล้วนี่มุดนั่งหน้าเราแล้วนี่
เห็นไหมปลาอะไร
ไม่เห็นที่
มันจะไปหาหิน
นู่น ปีงัดไปฝั่งนู่นฮัดกลับไปอยู่นั่นแหละ อุ้ย ยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นตัว ขึ้นมาแล้วหางแข็งนะครับบอกแล้วหางแข็ง
แข็งเหรอ
ใช่ หางแข็ง
เฮ้ย
แต่ตัวนี้มันสู้ดีไง
ฮะ
โอ้หางแข็งครับ
โอ้แต่มันตัวใหญ่ว่ะ
อ๋อฮะ
ใช่ทำไมมันวิ่งแบบนี้ แต่มันทำไมมันไม่เหมือนวะ
วิ่งจนคนแก่หมดลมเลยนะครับ
นี่น่ะ ป้าบอกว่าแตกเต็มเลยว่ะ
หางแข็งหางแข็งติดเต็มนะครับสองตานะครับดูที่ปากครับ
ล่างบนเลย
นี่ นะครับผม เบ็ดวัฒนาจิกกิ้งนะครับผม เบอร์14สีเขียวๆนะครับ มันก็ดีน้ำเช้านะครับมันปลามาเห็นได้ชัด
ง่ายง่ายนะ
ที่เหลือก็แล้วแต่ดวง
แล้วโดนของขึ้นมาไม่ใช่เอาได้ทีนี้ นั่นแหละ
ดู
อยู่ไหม
อยู่
ลึกกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่
ถึงว่า
โอ้ยตัวนี้ไปแล้วเว้ย ตัวนี้ของแท้ <coughs> อะไรหลุดอีกแล้ว ปากมันบางเกิน มันอ่อนไม่ได้เลยพี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้สู้นะครับตัวนี้สู้
มาแล้วอยู่ไม่อยู่นะ
อยู่
กั้นใจเอาไว้อัดอย่างเดียว
เอา
อัดอย่างเดียวเพราะสายหน้ายาวด้วยมันจะเข้าหินเลยดิ มันจะพลาดหินไม่ได้
เอาเลยนะครับ โอ้ตัวนี้สู้เว้ย ลงไปอีกลงไปอีกไป
โอ้หิน
เก็บสายเยอะๆเลย
ลงไปไม่ได้
เอารีบงัดเลยงัดเลยเอา โอ้ยนี่นะครับนาตี ตัวนี้ วันนี้ตีจิกไม่กินเลยนะครับผมกินแต่นอน เข้าหินแล้วตรงนั้นอะ
หินอย่าลงไป
งัดขึ้นมานะครับ ลุ้นนะครับได้ตัวหรือไม่ได้
แก้มบาง แก้มบางแก้มบาง
เห็นตัวหรือยัง
สายมันยาวด้วยเดี๋ยวทำสายหน้าสั้นกว่านี้ก่อน เขียวอ่ะ
โอ้โห
นั่นแหละนั่นแหละอู้หิน
มาเลยนะครับ
แก้มบางแก้มบาง
แกมบางนะครับแกมบาง
โอ้สวยด้วย
ใสสวยนะครับตัวนี้ลงข้างล่างนะพี่ลงข้างล่าง ลงไปยกข้างล่างตรงปากขาดอ๋อปากเกียมนะครับปากเกียมไม่ใช่แกมบางนู่นลงไปวิดข้างล่างนู่น
เดี๋ยวจะ
นู่นนู่น มาแล้วปากเกียมนะครับ
รุ่นนี้ยกอย่างเดียว นะ
โอ้โห
ยกลอยไปเลย
แน่นอนจริงๆนี่
สวยด้วย
วันนี้ ตีหนอนนะกล้วยนะครับ
ไม่โกนไม่เอา
ไม่โอไม่เอานะครับวันนี้
เอ้ย
สวยๆนะครับผม
มีฝูงอ่ะเข้าฝูง
สองตัวนะครับผม
รุ่นนี้สายมันยาวลูกรุ่นนี้เดี๋ยวขาดอุ้ยอุ้ย
เอาเก็บเดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
อย่าแหกก่อนนะลูกสวยอยู่นะ
อะไรนะ
เนี่ยสวยอยู่ หินนะดิ อ๋อไม่ลากอย่างเดียวเอาไม่ไหวหรอกดูแล้วถ้าลากมาได้อย่างนี้ นี่แค่นิดเดียวเอง โอ้ ก็ไม่นิดนะ
มาแล้ว
ลากมาได้ก็แสดงว่าโอเค แต่มาแหกตรงนี้แล้วกัน ถึงไหนแล้ววะ
นู่นไงขาวอยู่นู่น
ยกเหมือนเดิมนะลูก
ระวังขาดนะ
ปั๊บรุ่นนี้
เออ เราต้องเล่นเบรกอ่อนแล้วทั้งนั้น
เอ้ยเดี๋ยวใส่นี่มันดูอยู่
ทำไมของเราขาดหมดวะ
ไม่แหกไม่แหกรุ่นนี้นุ่น
อ๋อมันติดปากล่างใช่ไหมมันติดปากแข็งล่าง
นู่นน่ะไอ้เนี่ย
นี่แต่ติดเข้าตรงนี้ขาดหมด
ใช่เนี่ย อันนี้กระโดง
โดนนะครับโดนบ้างแล้วโดนบ้างแล้วไม่วิ่งเลยอะไรวะ ไม่วิ่งเลย
เกี่ยวหูมาระวังหินระวังหินก้อนนี้
ก้อนไหน
ก้อนใหญ่เราเนี่ยจำได้ไหม เออใช่ไหม ใช่นั่นแหละ
อยู่ข้างหน้านี่
โอ้ผมว่าเนี่ย
โอ้ยโดนเหมือนกันเหรอ
ดูเถอะโอ้ โดนนิดเดียวโดนไม่เต็ม โดนไม่เต็มโดนไม่เต็ม
พี่ตีสาย
น่าจะเป็นสายนะ
ผม
โอ้ยดึงมาเลยขึ้นมาเลย
นู่น
นั่นน่ะอันเดียวกัน
ข้ามพี่ขึ้นบนใช่
ยกเลยรุ่นนั้น ผมว่ามันน่าจะอยู่ข้างล่างนี่แหละ
โอ้โหสำเร็จแล้วครับไมโคร
ต่อ ผมเลย
สำเร็จแล้วครับไมโครสำเร็จแล้ว
วัฒนาเดินแล้วเว้ย
เต็มๆนะครับ
ไอ้คนสายเล็กโอเคอยู่
เป็ดเบอร์16นะครับ
แก้มบาง
ใช่
ผมดูไม่ออกนะผมรู้แต่ว่า
ปากเกียมเหมือนกัน
ผมเรียกแก้มบางอย่างเดียวอันนี้ชื่ออะไรหนอนนะ
วันนี้ไมโครสู้กับหนอนนะครับแต่ไมโครเอาตัวขึ้นไม่ได้เลย
หนอนเอาได้นะครับ
ให้มันวิ่งไปเลยแต่เดี๋ยว
เขาเติมถ่ายให้เราด้วยไหม
ถ่ายอยู่
ตั้งแล้วให้ถ่ายเลย แกอยู่ตรงนั้นเดี๋ยว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแชร์ให้ เดี๋ยวไปแชร์ให้ <coughs> เล่นได้พอประมาณอยู่แต่ว่าเล่นเยอะไม่ได้
เล่นก็หินนะพี่ที่นี่ รอบนี้ผมจะเล่นเบาๆ
ไม่แหกนะลูก
ตัวอีกแล้วนะครับ
ไม่หนีว่าแล้วมันไม่หนี เอาเล่นเบาๆนะเล่น
มันอยู่มองไหนครับมันอยู่มองไหน
เต่าเลย เล่นแรงไม่ได้ปาก
เรือมาอีกแล้วนะครับ
เล่นแรงกับปากแหกมันลูก น่าเลย
ซาลาเปาหรือเปล่า
ไม่หนีหรอก
ไม่ค่อยสู้เท่าไหร่น่าจะซาลาเปา
สู้สู้สู้แต่มันตัวไม่ใหญ่ เฮ้ยสู้แล้วมาสู้อยู่ข้างหน้านี่
มันเข้าหินแล้ว
ออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
สายหน้ามันก็ยาวด้วย พอเราเล่นแรงก็ปากแหบอีก ตรงไหนแล้ววะนั่น ไหนแล้วเห็นไหมวะ
นู่นข้างล่างนู่น
ไหน
อะไร
ประมาณนั่น
ซาลาเปา
เราเกียร์ป่ะ
นะครับ ตอนนี้
วัฒ
ไมโครเริ่มแพ้หนอนแล้วนะครับ
นาให้กำลังใจอย่างเดียว เห็นไหมโอ้ยอย่าแหกนะลูก น่าจะสวยอยู่นะสู้ด้วย นี่สู้แต่ไกลเลย
น่าจะมีไซส์ สู้ดีนะครับสู้ดีตัวนี้
อุ้ยสู้ดีนะอย่าแหกก่อนนะลูก ไม่ได้งับนะ อย่าแหกก่อนนะสวยๆอย่าแหก
ปากมันขาดง่ายนี่
เอ้ยอย่าแหกลูกอย่าแหก เดี๋ยวออกไปทางนั้นแหละพี่ อย่าลงไปข้างล่างแล้วพ่อ อยู่ไหนแล้ววะเนี่ยไม่เห็นตัวนะ
นู่นเห็นแล้วนะ
เห็นเนี่ย
เห็นแล้ว
โอ้ยสวยเฮ้ย
โอ้ยเสียด
โอ้ย แต่ก็เสียสวยแหละ
เสียดใช้ได้อยู่ เสียดใหญ่เลย
โอ้ มิดคอเลยว่ะ
ไหนว่าไม่เอาไปเสียด
จะไปรู้เลย เข้าด้วย ขนาดเดียวด้วย เฮ้ยมันไม่ใช่เล็กนะ มันก็ไม่เล็กนะเนี่ย
อะไร ใช่ไม่เล็กกันดิ
ไอ้ทำไมมันวิ่งแบบนี้มันไม่กดเลย ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว นี่ปล่อยสายลงอย่างเงี้ยให้มันทุบอะไร นี่ ไม่เป็นไหนแล้ว เออลงไม่ถึงมา มี ข้างหน้านี่มันไม่เอา อุ้ยวัฒนามันเกิด ใช่ไหมคิดว่า
คิดว่าใช่
อุ้ยมันเกิดว่ะ
ตัวใหญ่แน่
ไปเข้าหินนะเว้ย
ใช่ไหมลูกพี่
ใช่กินแบบนี้ใช่ แต่ยังไม่เห็นตัวนะอยู่ไหนแล้วไม่รู้
นั่นไง
ใช่ใช่ใช่
ชนิดเดิม
นี่เดิม ยกเลยมุกมุก้
โอ ย สุดยอด
โอ้มันจะโดนได้ไงอ่ะไม่มีทาง
วันนี้มาดูลุงตกปลานะครับ
อุ้ย
หนอน ลงมาข้างล่างไหม
เอาให้มันเข้าหินนี่ก่อน
อะไรนะ
สู้จัง
โอ้โห นู่นนะครับลุงอัดอีกแล้ว วันนี้หนอนทำงานดีนะครับ อย่าปอไม่เอาเลยครับวันนี้
สู้จัง สู้
สู้ดีนะครับสู้ดีนะครับ
ไมโครมัน ไมโครไม่ทำงาน
วันนี้ไมโครไม่ทำงานนะครับวันนี้ไมโคร
เอา ทำไมเบาจังวะนี่ไปที่ไหนวะเนี่ย
อยู่ ขึ้นไหม
ไม่รู้ไม่เห็นตัวเลย โอ้ย แนวเดียวนี่แหละ
อีกแล้วนะครับ
กระจูจัง
โดน นะครับ
มา
โดนนะครับ
กดดีจังเลย
โอ้โห
ตัวแค่นี้นะ โดยเรียนนั่นน่ะ
น่าจะลูกปลา
เดียวกันนั่น
ไม่สู้เลย
โอ้โหมิดคอ มันจะหลุดได้ไงมิดคอขนาด
นอนเหรอ
ใช่มิดคอไง ที่ขึ้นเนี่ย ออกไม่ได้หรอกคุณ โอ้เล่นแตะพื้นมาเลย
ของเรานี่ปลาเก๋าแม่น
เพราะแตะพื้นเลย
โอ้โห มันเหลือง อะไรวะ
โอ้โห
วันนี้ไมโครสู้หนอนไม่ได้เลยนะครับ วันนี้วันของเขาจริงๆ
พื้นเลย
ฮะ
เล่น
เข้าหิน
เหลือง อ๋อโดนคู่เหรอ
เข้าหิน
เข้าหิน
ออกแล้วออกแล้ว โดนคู่นะครับ ไหนของพี่ทีไปไหนแล้ว
สีชมพูด้วย
โอ้ยก้างไฟ
สีชมพูอันนี้สีอะไรเนี่ย อะไร โอ้ย
โอ้โหของเขามง อะไรวะ อะไรวะ นี่นะครับ ปลาขี้โกงหรือเปล่านะครับ นี่ของเขาข้างไฟ
โอ้แตะพื้นมาเลยเคาะเคาะเคาะมา เคาะมาเลย เอ้ย อันนี้ ไปสายก็ไม่เป็นไร สายไม่เป็นไรก็ทำงานไป
เอา
เรื่องเหนื่อยไว้ทีหลังนะตอนนี้ก็ไม่เหนื่อยเลย
เอา
นอนอยู่
อะไรวะ
แต่พื้นเลย
ก็แตะพื้นนี่ไง
ปักมาเลยปักปักปักมาเลยว่าแล้วมันนอนพื้นจริง
ครับผมสรุปผลงานตอนเย็น
ไปแล้ว
ตอนเที่ยงนะครับไม่ใช่ตอนเย็น
นอนอยู่
ตอนเที่ยงนะครับวันนี้ก็ มาตีกันชอนะครับไมโครไม่เด็ดเท่าหนอนนาทีนะครับวันนี้ ครับตอนนี้นาทีตีหนอนกองนากล้วยนะครับผม ครับหนอนนากล้วย ก็ ผลงานแจ่มเลยนะครับหนอนนี้ นี่นะครับผม เต็มเลยนะครับผมกระมงปากเกียมนะครับผม มีอ่างแข็ง2ตัวแล้วก็ปลาเสียดที่เหลือก็ ผลงานหนอน ล้วนๆนะครับผม นี่นะครับหนอนเจ้าหนอนนาทีหยิบมาโชว์สักหน่อยดิ หนอนนากล้วย
หนอน ใส่รวมกันมาใส่รวมกันมาเลย
เบอร์ไหนนี่ นี่นะครับมีทุกขนาดนะครับทุกแบบนะครับเบอร์ B1 B2
ยาวครบเลยแต่ว่าเป็นนี้
มี
B1 อย่างเดียวเลยเนี่ย
อ๋อวันนี้เน้น B1 นะครับ
B1 คือตัวนี้เอ้ย นี่ B1
นี่นะครับ B1 นะครับผม กับเบ็ดนาทีใช้เบ็ดเบอร์อะไรวันนี้
เบอร์4
เบ็ดเบอร์4นะครับผม เบ็ดเลดตูดแบนนะครับเบอร์4ผลงานก็
แต่ว่า 15 ปอนด์เอง
แจ่มเลยนะครับผม
เหมือนเดิมคัดตกหมึก
ปล่อยถึงหน้าดินนะครับเกาะเลียดดินมาเลยนะครับผมพวกนี้มันจะแอบอยู่ นี่ผลงานฝากไว้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับผมทริปหน้าก็หมายเดิมๆนะครับวันนี้อ่านชอ แล้วก็ไมโครจิกไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับวันนี้สู้หนอนไม่ได้โอเคลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม